สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือสาวน้อยนะฮักจากคณะอะไรก็ไม่รู้อาลีสวยไม่เกรงใจใคร บอกเลยว่าหนูสวยไม่เกรงใจใคร สวยไม่เกรงใจใคร บอกเลยว่าหนูสวยไม่เกรงใจใครทั้งนั้น อะเดินไปทางซ้ายเพื่อนก็ต้องลองว้าวผู้สาวหรือผู้บ่าวก็มองตาปริบปริบต้องสวยเกินไปต้องเสียเกินไปบ่ต้องตกใจนะ walk up like this ห้ามก็เข้ามาเรือกันว่าความน่ารักหนูมันเหมือนใครพยายามเทียบกับคนนั้นนะพยายามเทียบกับคนเนี้ยโอ้โหพี่พูดออกมาได้ไง หนูไม่เข้าใจมันทำไมมันทำไมก็หนูน่ารักแล้วมันทำไมมันทำไมมันทำไม อย่าเถียงก็หนูมีหลักฐานคาตามาดูสิมาดูให้พอแล้วมันทำไมมันทำไมมันทำไมก็หนูน่ารักแล้วมันทำไมมันทำไมมันทำไม อย่าเถียงก็หนูมีหลักฐานคาตามาดูสิมาดูตรงนี้ สวยไม่เกรงใจใครบอกเลยว่าหนูสวยไม่เกรงใจใคร สวยไม่เกรงใจใครบอกเลยว่าหนูสวยไม่เกรงใจใครบอกเลยว่าสวยหนูสวยหนูสวยหนูสวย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 
เอาล่ะก็จบไปแล้วสำหรับเพลงมันจำไมนั่นเองของพี่ karu หรือน้อง karu อะ ช่างมันเถอะ แต่ยังไงก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็ คอมเมนต์ด้วยก็ดีนะ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะครับ งั้นไปละ บ๊ายบายฮับปู